จะเกิดอะไรขึ้น ถ้านำผลไม้ไปรวมร่างเข้ากับหุ่นยนต์ไปรับชมกัน หนึ่ง หุ่นยนต์รวมร่างกับแอปเปิลกลายเป็นแอปเปิลทอน มีพลังระบบป้องกันร่างกายด้วยไฟเบอร์นาโน และสามารถฟื้นฟูตัวเองจากความเสียหายได้ สอง หุ่นยนต์รวมร่างกับกล้วย กลายเป็นบานาน่าบอร์ดมีพลังโหมด speed boost ทำให้มีเคลื่อนที่เร็วเหนือเสียง สาม หุ่นยนต์รวมร่างกับส้ม กลายเป็น Orange Mechanic มีพลังระบบกักเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า สี่ หุ่นยนต์รวมร่างกับองุ่น กลายเป็นองุ่นแกร็บดอย มีพลังโหมดแตกตัว แยกร่างเป็นองุ่นลูกเล็กเพื่อสำรวจหรือซ่อมแซมตัวเองได้ ห้า หุ่นยนต์รวมร่างกับแตงโม กลายเป็นเมลอนทอน มีกรอบพลังน้ำ สามารถดูดซับและพ่นน้ำแรงดันสูง หก หุ่นยนต์รวมร่างกับสับปะรด กลายเป็นสับปะรดไซเบอร์ จะมีเปลือกหนามเป็นเกราะกันกระสุน และดูดซับพลังงานจากศัตรู เจ็ด หุ่นยนต์รวมร่างกับมะพร้าว กลายเป็นมะพร้าวไซบอร์กมีพลังเปลือกมะพร้าว เป็นเกราะไทเทเนียม กันแรงระเบิด แปด หุ่นยนต์รวมร่างกับมะม่วง กลายเป็นเมงโก้เทค มีพลังเปลี่ยนรูปทรงได้ระหว่างของแข็งและของเหลว เก้า หุ่นยนต์รวมร่างกับเชอรี่ กลายเป็นปืนใหญ่เชอรี่ มีพลังกระสุนพลังงานเชอรี่ สามารถระเบิดเป็นคลื่นพลังงานได้ สิบ หุ่นยนต์รวมร่างกับทุเรียน กลายเป็นทุเรียนเมกามีพลังเกราะหนามเหล็กที่แข็งแกร่งสุดๆ แล้วคุณอยากให้หุ่นยนต์รวมร่างกับผลไม้อะไรคอมเมนต์บอกกันได้เลย